อยากประสบสำเร็จทุกอย่างนะครับ อย่าลืมเด้อว่าอธิษฐานจิตแล้วนะครับเราต้องมีความศรัทธาอันดับแรกก็คือศรัทธานะครับ อย่าลืมคำว่าศรัทธา ทุกคนต้องมีความศรัทธาและความเชื่อนะครับ ถ้าผู้ใดอยากสำเร็จทุกอย่างให้มีความศรัทธานะครับเฮ็ดหยังธุรกิจหยังต่างๆเฮ็ดลงทุนหยังการค้าขายหยังต่างๆก็สร้างนะพี่น้องนะครับ ต้องมีความศรัทธานะครับ ถ้าขาดตรงนี้ไปแล้วนะครับศรัทธาและความเชื่อจะขาดไปแล้วเฮ็ดหยังก็บ่สำเร็จพี่น้องนะครับ บอกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสุภาษิตผมถือไปตลอดนะครับ ไม่เคยลืมถือตลอดนะครับศรัทธาและความเชื่อนะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็คือปู่ใหญ่นะครับ
วันนี้มาเป่าแคนถวาย
ปู่ศาลปู่ อันนี้มาเป่าแคนถวายปู่องค์ดำสิริจันทราเนาะนะชื่อเพิ่นเนาะนะครับเนาะนะครับก็บ่ได้หลายพี่น้องนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ ได้เว้าได้หยังถึงเพิ่นก่อนหน้านี้บ่คะ
อันนี้ก็ครับผม
ได้เว้าอันระลึกถึงเพิ่นก่อนบ่อธิษฐานหยังบ่
อธิษฐาน อธิษฐานตลอดนะครับ อธิษฐานและน้อมจิตน้อมใจเขาไปหาเพิ่นก่อนอันดับแรกก็ได้นะครับมันสิไปค้าขายงานเมื่อหรือผมสิไปไสก็ตามนะครับ ไปขึ้นเวทีไสต่างๆ คือผมระลึกถึงนะครับระลึกถึง
ระลึกถึงยกมือโถมหัว
ย กใส่เก้าเท่าใส่เสียนคนอันดับแรกแม่นครับผมนะครับจังสิทำการแสดงที่หยังต่างๆนะครับสิสำเร็จทุกอย่างเลยนะครับเพิ่นสิซอยเฮาทุกอย่างดีที่สุดนะครับ
ระลึกถึงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เหมือนท่านเป็นคนให้พละกำลังเราอยู่ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ ความเชื่อนะครับศรัทธาและความเชื่อ
โชคลาภค่ะ
โชคลาภนะครับที่ผ่านมานะครับ
งวดที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ
482 นะครับที่ท่านจุดนะครับอาจารย์น็อตจุดนะครับงวดที่แล้วนะครับหวยงวดวันที่ 9 วันที่ 10 ใช่ไหมครับนะ
ใช่
ค่ะ
วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์นะครับท่านให้ 482 นะครับ ตัดแทงซื้อก็คือตัดนะครับ82 นะครับไม่ได้เยอะหรอกพี่น้องนะครับ ไม่ได้เยอะเด้อพี่น้องเนอะแต่ว่าแต่พอได้ทำบุญทำทานอยู่พี่น้องนะครับเนาะนะครับบ่ขอเอ่ยว่าใดๆซ้ำใดนะครับแต่มานำกันก็ได้ผู้ละ300-400ก็มีอยู่ครับนะครับ
ค่ะ
แต่บ่ขอ
300-400
นะครับ
ก็ได้เยอะอยู่นะคะ 300-400เนาะ
บ่ขอบ่นั่นครับผมนะครับ
ค่ะ
ก็คือความเชื่อนะครับเนาะนะครับ ความเชื่อ
ขออนุญาต
ปู่ให้มากี่
นะครับ
สัมภาษณ์นะครับว่าหมอแคนมาแต่ไสนอครับเนาะ
งวดแล้วเนาะ
กับผมอยู่จากบ้านหน้าบงนะครับตำบลหนองสวงนะครับอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมมาแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์ที่
ครับ
6 นะครับแมตช์
ครั้งแล้ว
6ครั้งนะครับมา
เจอกันสองครั้งเนาะกับเจ๊ตังเนาะ
ครับผมเจอกันกับเจ๊ตัง2 ครั้งแล้วนะครับบ่าวทักก็เจอกันหลายครั้งแล้วนะครับ
ได้ลงคลิปไปอยู่ ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ออกคลิปวิดีโอสักที
ถ้ามีใครอยากจ้างหรือว่าถูกหวยเยอะๆอย่างนี้จะมาให้เป่าให้นะครับ
โอ้น้อมรับเลยนะครับน้อมรับทุกอย่างนะครับ น้อมรับนะครับ
บอกผ่านสื่อแล้วก็เบอร์โทร
บอกผ่านสื่อเบอร์โทรได้ไหมครับ
สาธุนะครับ อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาครับผม 0630657482 นะครับ0630657482 นะครับพี่น้องท่านไหนถือหวยผู้ละล้าน2 ล้านผู้ละแสน2 แสนหมื่น 20,000 อยากเอาอยากมาล่ำถวยมาล่ำเอาแค้นมาเป่าได้กันผมน้อมรับที่จะมาพี่น้องนะ
หมอลำอย่างน้อค่ะ บอกชื่อหมอแคนนำนะคะเมื่อกี้ได้เบอร์โทรแล้ว
อ๋อนะครับ ชื่อณัฐวุฒิภูโคกนะครับ
ค่ะ
ชื่อเล่นเอิ้นอาจารย์มหาแม่นเขาเจ้าหูจักนะครับ
โอ้อาจารย์มหาแม่นเนาะครับเนาะ
ครับเขาเจ้าหูจักเลยนะครับ
อาจารย์มหาแมน
ผมนะครับ
มหาแม่นละแม่น
เขาเจ้าหูจักเลย
ครับ
กันว่ามหา
นะครับ
ไม่ใช่จานแมนนะ
แม่นน่ะมีอยู่นี่ล่ะไป
นะครับ
มหาแมน
ทางพุ่นไปถาม
อาจารย์มหา
นะครับ
ว่ามหาแม่นเป็น
แมนนะคะ
เป่าแคนได้ลำได้เนาะ
อยู่ไสว่าซั่น
ได้หมดครับผมได้ทุก
โอ้
ถ้า
อย่างพี่
ลอง
ท่านไหน
น้องนะครับ
จักก่อนได้ไหมเหรอ
โชคดีก็อยากจะติดต่อหมอแคนก็ผ่านได้เลยนะคะเนาะ
เอาจักก่อนได้ไหมได้กระลำแล้วเนาะแต่ก็สิมีผู้จ้างแล้วเนาะขอโดน
นะครับ
แม่น
สดจักก่อนได้ไหม
เอา
เอาสดๆเนาะ
เดี๋ยวครับ ก็คือขออนุญาตก็คือเว้ากับออกทางสื่อโซเชียลเนาะครับเนาะนะครับ
ค่ะ
พี่น้องก็สิว่าเนาะครับก็คือ ผมมาโดยใจเนาะพี่น้องเนาะมาโดยความศรัทธาอีหลีนะครับอาจารย์น็อตตี้นะครับจังไหนพี่น้องผู้คนมักเสียงอยู่แล้วพี่น้องนะครับถือว่าต้องไปว่ากันทุกอย่างมันมีหลุดมีถูกมีถือมีผิดทุกคนนะครับถ้าหัวจักปานนั้นพี่น้องนะครับผมก็สิขายหน้าสื่อผู้เดียวเท่านั้นแหละผมบ่ได้นั่นนะคือ
เข้ามีหลุดเนาะ
แม่นครับแม่น
เพิ่นบอกตัวนั้นเฮาก็หาตัวนั้นมาใส่แปะเอาพี่น้องนะครับลองพิจารณาเป็นวิเคราะห์ด้วยนะครับแม่นนะครับ
ถ้าหลุดก็ขายหน้าไปเลยเพิ่นว่า แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ
ดวงบุญวาสนาบารมีนะครับศรัทธาและความเชื่อนะครับ อย่าลืมว่า
ทางคนเฮาโอ้ย
ค่ะ
ศรัทธาและความเชื่อนะครับ
แม่นบัง
ยืนยันตลอดนะครับ ว่าทุกคนจะทำอะไรสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อว่าเรามีความศรัทธาและมีความเชื่อนะครับเนาะ
งวดนี้หมอแคนชอบเลขตัวไหนเนาะค่ะ
นะครับ ในใจนะครับ ตอนนี้นะครับในใจก็ว่าจะลอง 62 นะครับ ลองชิมดูนะครับ 62 นะครับ
62เอาชอบตัวเดียวกับอาจารย์เลย
62
โอ้
62
เป็นตัวเลข
ครับ
62 นะครับ
อาจารย์ค่ะฝันไหมคะ
นะครับไม่ได้ฝันครับเลขอาจารย์นี่แหละท่านบอกมาก็รู้สึกว่านิมิตดีนะครับ
อ๋อชอบตัวนี้ตัวเดียว
นิมิตดี
นับถือและศรัทธาในอาจารย์
นิมิตดี
นิมิตดี
เนาะก็ยึดถือตัวเลขอาจารย์นะ
นิมิตดีนะครับ
นิมิตดีก็เลยคิดว่าเป็น
ครับ
นิมิตดี
ตัวนี้ชอบตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้จับปิงปองตัวไหนคะย้ำตัวเลขให้หน่อย
ได้
7 1
716 หรือ 719 นะครับ6กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับคำว่าถือจะมาไหว้ผมเด้นะครับ เพราะว่าศรัทธาและความเชื่อนะครับอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ผมยืนยันตลอดว่าทุกท่านต้องมีความศรัทธาและมีความเชื่อนะครับเนาะนะครับเนาะนะครับฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะพี่น้องเด้อจากในก็ขอให้พี่น้องปังๆมันๆน้ำกันสุขสุขคนนะครับเนาะในงวดวันที่16ที่จะถึงนี้นะครับเนาะแล้วก็วันจันทร์มื้ออื่นวันจันทร์นะครับเลขหวยเล่าเพื่อพี่น้องมีโชคมีลาภมากันจังพอกันนะพี่น้องเด้อนะครับเนาะจะได้กับฝากซื้อเสียงแรงหน้าไว้เท่านี้แหละพี่น้องนะครับบ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องนะครับเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสั
สวัสดีค่
บ
ดีครับ ปังๆด้วยนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะครับเนาะขอให้ปังๆทุกท่านนะครับสวัสดี
ะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม
ก็ขอบคุณมากนะครับคุณอาจารย์มหาแมนนะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากไว้เป็นเพียง
ครับเนาะ
สวัสดีครับ
แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับ